นี่จะเป็นคู่มือของนักเรียนรายบุคคลครับ เราจะทราบว่านักเรียนคนไหนเก่งด้านไหนครับ เราจะได้ผลักดันทางถูกทางครับ
เอาจั่งซี้ซะพิสุทธิ์ เฮาว่าเนาะ เฮาอยากให้ตัวเฮ็ดคือจั่งเขาเคยพาเฮ็ดมานี่แหม เขาเฮ็ดแผนการสอนครบถ้วนตามหลักสูตรเนี่ยเฮาอยากให้ตัวปรับปรุงแบบนี้แหม นะปรับปรุงตามนี้เด้อ
โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็กครับ มีนักเรียนจำนวนน้อย ผมคิดว่ามันเป็นโอกาสดีนะครับ ที่เราจะได้ดูแลนักเรียนอย่างทั่วถึง
จุดบั้งไฟแถวหลังโรงเรียน
สอบยามใดก็ให้แต่เดาะบอลถ้ากูเรียนเก่งกูเดาะบอลบ่ได้กูสิบ่โง่ติวะ
ฝึกเหลือเกินไปซ้อมมาใหม่
ทุกคนมีความสามารถที่แตกต่างกัน อย่าเอาความสามารถของแต่ละคนมาเทียบกันว่าใครเก่งกว่าใครโง่กว่า
เด็กน้อยมีแต่ผู้ฝึกแม่นตัวก็สิปฏิรูปอีหยังได้จั่งใดอยู่ว่า
ซุมครูนั่นล่ะปึกบ่มีปัญญาสอนให้มันป่อง แล้วก็ไปโทษเด็กน้อยว่ามันปึกว่ามันปึก
มันแก้บ่ได้ สิ่งที่แก้ได้ในตอนนี้คือ นี่ แก้ซะ
พวกแม่งเอ้ยกล้าเอานมบูดมาให้นักเรียนกิน
ซื้อเลขแน่ คันฉันซื้อถืกงวดนี้ฉันยังสิได้จ่ายหนี้เธอ19เอา1,000คูณ500สิเอาคักๆงวดนี้
กูบอกมึงจักเทื่อแล้วกูบอกมึงจักเทื่อแล้วฮะมึงขอเงินกูไปเรื่องขอไปแบบนี้ติ
แผนการสอนเล่มใหญ่ก็เฮ็ดนำเขาไปซะเป็นหยัง คันตัวเองบ่ได้ตัวก็ไปจ้างเขาเฮ็ดไปซื้อนำท้องตลาดมาก็ได้มาเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อตัวก็ได้เปลี่ยนเอานำความบ่อึดบ่อยาก
เพราะว่ามีผอ.แบบท่านนี่แหละครับ การศึกษาไทยถึงไม่ไปไหนสักที
ยุบแท้ๆเอาเลยนะจังได๋ก็ยุบแท้ๆล่ะ
เอาเป็นหยังคือสิยุบปวกมันกินหลายซั่นติ
เออให้ทุกคนตั้งใจเรียน
ผมไม่รู้นะครับว่าทำไมครูถึงเป็นแบบนี้ แต่เราเป็นครูนะครับ ครูที่ลูกศิษย์ลูกหาให้ความเคารพนับถือ ครูน่าจะทำตัวให้น่าเคารพนับถือบ้างก็ดีนะครับ